สวัสดีครับ ร้านกอนะครับ ร้านยนต์รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ One Star เก้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้วัสดุเหมือนเดิมนะครับ หนังกลับนะครับ อ่า หนังกลับแท้นะ ตรงข้างหน้านะครับ จะเปลี่ยนจะเป็นดาวนะครับ เหมือนพวก One Star ยุคเก่าๆเลยนะครับ สวยมากนะ ตัวนี้ตัวจริงสวยเลยนะครับ ทรงก็สวยนะ ถึกๆนิดนึงนะครับ จะไม่เรียวนะครับ ถ้าเป็นโปรจะเรียวกว่านะครับ ตัวนี้จะบวมกว่านะ อ่า ข้างในกว้างนะครับ ไม่ต้องบวกเพิ่มนะครับ หนังกลับเหมือนเดิมนะครับ ข้างในดาวไปเป็นหนังนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ อ่า เบอร์หกนะครับ อ่า ป้ายส้มแบบนี้นะ เบอร์หกคือ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ เท่ากับเบอร์ห้า All Star นะครับ ตารางไซส์มี สาม ตารางไซส์นะประเทศไทย จะงงนิดนึง ขอบผ้านะครับ พื้น All Star นะครับ ตัวนี้พื้นข้างล่างจะเป็นสี off-white นะครับ จะเป็นสีครีมนะ จะไม่ขาวโบ๊ะเหมือนตัวโปรนะครับ นวมข้างในเป็นหนังนะครับ อ่า มีซับข้างในด้วยนะครับ ตัวนี้ชุดใหม่แล้วนะครับ ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ ใหญ่สุด สี่สิบห้า สี่สิบหก นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ ราคาประเทศตามนี้เลยนะครับ อ่า สนใจทักมานะครับ ร้านกอนะครับ ขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้น สวัสดีครับ